มีเรื่องอะไรบ้างในข้อสี่ก็คืออาคารและส่วนต่างๆของอาคารต้องมีลักษณะตรงนี้ มั่นคงแข็งแรง อ่านะครับเพราะฉะนั้นใน ภายใต้น้ำหนักบรรทุกอ่าน้ำหนักบรรทุกคืออะไร น้ำหนักอะไรครับบรรทุก อ่าอาจารย์เล็กน้ำหนักบรรทุกคืออะไรบ้างครับ อ่าเห็นไหม คำว่าน้ำหนักบรรทุกมันจะประกอบด้วย live load ด้วย dead load ด้วยนะ นั่นคือน้ำหนักบรรทุก นะครับ มีสภาพการใช้งานที่เหมาะสมอ่าไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือแตกร้าวจนมีผล คงทนและสามารถรับหนักบรรทุกได้ตลอดเวลา นะทนทานต่ออัคคีภัยทนทานต่ออัคคีภัยเนี่ยมีตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับ มีที่โบเบ้โบเบ้เนี่ยก็คือผลิตเสื้อแบบราคาถูก แล้วก็วันนั้นมีอะไรก็เรียกตำรวจดับเพลิง นะเป็นผู้กองเป็นเพื่อนกับพี่อู๊ดบัณฑิตประดับสุข ก็เข้าไปดับเพลิง และเกิดไฟไหม้ ก็ต้องฉีดน้ำ ฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยก็ไฟก็ดับ แต่ผ้าเนี่ยรู้ไหม มันเป็นอะไรกับน้ำ เอาตอบแบบซื่อบื้อนี้ มันก็อมน้ำไหม อ่าเห็นไหม ทีนี้ไฟเนี่ยไหม้ ตัวโครงสร้างแล้วคอนกรีตถ้าโดนไฟไหม้ยังไงบ้างครับ เสื่อมไหม เสื่อมนะเหล็ก ยืดใช่ไหม เออเห็นไหมพอไฟดับนะ พี่คนนั้นนะเดินเข้าไปในอาคารเนี้ย มันพังถล่มทลายมาเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจะมาแทนในเรื่องของกฎกระทรวงฉบับที่หกกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบแปดกฎกระทรวงฉบับที่ หกสิบกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ยก็ในเรื่องของกระจกเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้เช่นกระจกนิรภัย กระจกนิรภัยก็คืออะไรถ้าภาษาอังกฤษ temper เติมดีๆนะ tempered อ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยผนังภายนอกนะมันต้องเป็น temper laminate ตอนหลังเนี่ยโดน sanction ยังไงไม่รู้เอาลามิเนตออก ซึ่งไม่มาตรฐานไม่ปลอดภัย แต่ต้องให้เข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยคือมาตรฐานขั้นต่ำสุดเท่านั้นเอง ที่อเมริกาบังคับสิงคโปร์บังคับมาเลยังบังคับนะครับเป็น temper laminate temper laminate ไอ้ temper เนี่ยเวลาแตกนะมันเป็นเม็ดอะไร อ่าเป็นเม็ดยาคง ยาคงรู้จักไหม เม็ดคงนะ อ่ายาคงยาคง เป็นเม็ดคงเม็ดข้าวโพด ทีนี้ถามว่ามันอันตรายไหมอันตรายนะ ถ้ามันแตกมาชั้นสูงๆเนี่ยเห็นไหม แต่เมื่อก่อนในในกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบแปดเนี่ยมันจะมีลามิเนต แต่เขาพูดว่าต้องเป็นกระจกนิรภัยและต้องมีวัสดุยึดขั้นกลางอ่า แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นลามิเนตอยู่แล้วก็คือมันเป็นกระจกสองชั้น Temper หกมิลหกมิลแล้วตรงกลางไส้กลางก็คือเป็นลามิเนตเพราะฉะนั้นแตกเพี้ย เป็นเม็ดข้าวโพดแต่มันไม่ร่วงลงมา เช่นในส่วนที่เป็น skylight หรือผนังภายนอกตัวอาคารเรื่องอะไรแบบนี้เป็น temper laminate นะเมื่อก่อน ในกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบแปด แต่เดี๋ยวนี้มันบอกว่า temper เฉยๆ เออเนี่ยแบบนี้ครูไม่โอเคเลย แต่ไองานที่ครูนั้นก็ส่วนใหญ่ครูก็ต้องออกแบบครูก็บอกว่าไม่ได้ เป็น temper laminate คือความสูงตั้งแต่สามเมตรเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าตั้งแต่สามเมตรเนี่ยมันจะมีแรงสั่นสะเทือน ต้องใช้วัสดุเช่นการติดไอ้เนี้ย ไอ้วัสดุอะไรเช่นหินแกรนิต หรือหินอ่อนแบบนี้ถ้าสูงเกินสามเมตรต้องมีการติดตั้งที่มันถูกวิธีนะต้องมีบ่าบ่ารับนะ ถ้ามันร่วงพังลงมาใครรับผิดชอบครับถ้าหินแกรนิตตัว finishing ใครครับ สถาปนิกทันทีนะเห็นไหมแต่ไม่มี detail อ่ะแม่งเอ้ยใช้ปูนกาวติดแบบนี้ผิด เพราะมันตั้งแต่สามเมตรขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแรงสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนจากไหนบ้าง อย่าบอกแผ่นดินไหวนะเว้ย จากไหนครับ ลมยอดสั่นสะเทือนเลยลมแค่สามเมตรนี่ เนี่ยวิภามาแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันเนี่ยวิภามานะ ลม อ่าจากรถวิ่ง อันนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น expressway หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ให้ผ่าเมืองเข้าไปเมื่อก่อนมีเนี่ยผู้ว่าลพบุรี แม่งเอ้ยอนุมัติ expressway ให้ผ่าเข้าไปในเมืองลพบุรี ผิดเพราะรถ expressway เนี่ยคือ อ่าเราเรียนมาแล้วอย่างไอ ไอ traffic and transportation เรียนไหม เรียนต้องเรียนอยู่แล้ววิศวกรรมจราจรใช่ไหม แล้วก็วิศวกรรมขนส่ง คือมันจะเน้น movement นะ expressway เนี่ยเน้น movement ถ้าเป็นลำศักดิ์เนี่ย expressway major arterial minor arterial collector แล้วก็ local เพราะฉะนั้นถ้าต่ำๆเนี่ยตรงนี้เน้น accessibility ก็หมายว่าการเข้าถึง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเน้น movement เนี่ยแน่นอนรถมันวิ่งเร็วก็แรงสั่นสะเทือนเยอะ อืมเห็นไหมโบราณสถานเนี่ยเจ๊งหมดเลยถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยผู้ว่า ปวดหัว รัฐสถานเนี่ยบางทีดื้อรั้น พวกนี้เข้าใจว่าเป็น ผู้ปกครองเมืองแล้วถูกเรื่องเนี่ยครูไม่สนอยู่แล้วถ้าครูอยู่ครูเถียง แต่สมัยนั้นครูอยู่มัธยมได้มั้ง เลยเถียงไม่ได้ตอนนั้นเรียนมหาวชิรวุฒิ นะครูเรียนห้องหนึ่งมหาวชิรวุฒินะ แต่ครูไม่ได้เรียนต่อนู้นว่าไม่เบี้ย นะครับ ก็เลยไปเรียนเทคโนสงขลา ก็ มันเต็มที่แล้วแหละมันไม่มีไม่ได้ไปแบบนั้น
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ